สวัสดีครับช่อง Grod Chanel มาแล้วครับพบกันวันนี้ตรงกับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมสวนมะเขือเทศนะครับอยู่ที่บ้านท่าสาวคอยตำบลเชียงสืออำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครของเรานะครับครับวันก่อนผมก็ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ชมกันนะครับตอนนั้นมะเขือเทศก็ยังไม่ได้รับผล ยังไม่ได้สุกนะครับ เดี๋ยวนี้มะเขือเทศก็ เป็นผลแล้วก็ได้รับผลนะครับก็มีการ จำหน่ายมีการขายนะครับเพราะว่าจะมีพ่อค้ามาซื้อตรงนี้นะครับครับต่อไปผมก็จะเว้าเป็นภาษาผู้ไทยบ้านผมนะครับ เอาขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อเจ้าของสวนเด้อ แล้วก็ถ่ายเจ้าของพร้อม ปุ๊จักไล่มาคืนนี่
ประมาณนี้แหละค่ะประมาณไลน์นี่แหละค่ะ
ไล่เนาะแต่พุ่นกับแม่นบ่ทั้งผู้
อันคนละเจ้า
คนละเจ้าเนาะ โอ้ ตรงนี้เนาะมะเขือเทศถือกับดินมองนี้เด้ เพราะว่าเบิ่งต้นมันงาม สมบูรณ์ดี ปิดทั้งเขียวทั้งเหลืองบ่มื้อนี้
ค่ะค่ะ
โอ้
ตอนเช้าละปิดเขียวส่งก้อนเทงละรอบบ่ายละปิด อันตัวมันสุก
ตัวสุกนี่ต่างหะแม่นบ่ขายต่างหะตัวสุกนี่เนาะ
ต่างหาก
เออ มีพ่อค้ามาซื้อเลยบ่
ค่ะ
พ่อค้ามารับซื้อเนาะ เจ้าว่ากิโลเท่าใดบ่ปีนี้ ได้กิโลเท่าเลอ
จะอันเขียวเนี่ย3 บาท
มะเขือเขียว3 บาทเขือแดงดี
แดง2 บาท
2 บาทโอ้ยโอ้ยคือยังถืออยู่แน่นอนราคามะเขือแดง <laughs> สมัยผมเอ็ดด้วย10 กว่าปีก็2 บาทอยู่แล้วนะมะเขือแดงฮะ มาพี่ทุกวันนี้เพิ่นยัง2 บาทอยู่เนาะ เออมันลดบกขึ้นเนาะ10 กว่าปีแล้วยังมีขึ้นอยู่เด้นี่ สมัยนั้นพ่อกับปลูกคือกัน
มันบ่เป็นราคา
โอ้ยมากงามแต่แท้เนาะ
แม่นโลละ3 บาทถ้าแม่นแดงถ้าแม่นเขียว4 บาทก็สิได้อยู่
เออ นี่ครับมะเขือเทศนะครับ
อันนี้แดงละ3 บาท บ่พอหักค้าปุ๋ยซ้ำนะมา
ดกอยู่ครับ เอ้ยมะเขือเพื่อนปุ๊ เยอะแยะ ครับคลิปนี้ผมเว่าเป็นภาษาผู้ไทยสลับเด้อครับเด้อเว่าภาษาผู้ไทยบ้านผมอันนี้ภาษาผู้ไทย <laughs> เพิ่งปลูกปีแรกบ่สุเจ้านะ
ปีที่สอง
ปีที่สองปีแล้วนี่ไปปลูกมองเลือสา
พูดทั้งเทิงนะคะ
ปลูกทั้งเทิงพุ่นเนาะโอ้
ค่ะ สามเฮือทั้งเทิงนะ
เออเออ เจ้าคุณจักพันอยู่บ่มะเขือเทศนี่พันพี่เหลือ เขาว่าพันพี่เหลือ
พันลูลา ลูกลาคำแพง
พันลูกหลาคำเพง โอ้พิษมะเขือเทศนี่คือแว่นมันยั่งเนาะ
ค่ะ ถ้ามะเขือเขียวนี่ให้แว้นมันย่างแต่ถ้า
เบิ่งเด้อ เออ ถ่ายก็คือเบิ่งเด้อครับเด้อนี่
หน่ วยที่มันสุก หน่วยที่มันสุกล่ะเอาแวนมันออก
โอ้
ถ้าปิดมะเขือสุกล่ะ ต้องเอาออกแนวนี้
อ๋อแบบนี้เนาะต้องเอาแว่นออกตัวสุก
ค่ะ ตัวสุกแล้วต้องเอามันออก
นกเศร้าเลยคายมะเขือเขียวคือเหลืองเนาะ
ค่ะ
เขียวกับเหลือง น้ำนี่สูบน้ำบาดาลบ่มาสื่อ
ค่ะ
สูบน้ำบาดาล มันก็พ่ออยู่บ่น้ำบาดาลนี่ใส่เพียงพ่ออยู่บ่ ใส่ได้อยู่เนาะ มันมีหลายที่เด้บ่อบาดาลเนาะคนซักอันนี้ก็แม่นบ่อันนี้ก็แม่นบ่สองบ่บ่อันนี้ก็แม่นตัวนี้บ่บาดาลนะ
บ่อเดียวนี่แหละค่ะมองนะแต่ว่าบ่อนี้ไซบ่ได้ละเพราะว่าแต่ก่อนค่ะบ่อนี้นะ
บ่เดียว โอ้แล้วนี่ก็แม่น
ไซอันรถไถสูบ ไซรถไถสูบแล้วบัดนี้คนไซพลังแสงไซเสมอหลายรถสูบบุขึ้นแล้วรถไถ
โอ้
ก็เลย
มันคนใส่น้ำหลายเนาะชนเจาะบาดาลหลายดิ หลายคนใส่เลย น้ำบาดาลก็เลยแห้ง ทางพุ่นก็อีเจ้าหนึ่งบ่ทางรถไถอะนะ
ค่ะอันนั้นก็อีกเจ้าหนึง นั่งรถไถนั่นก็คนละเจ้า
ปลูกง่ายอยู่บ่ปลูกมะเขือคือนี่รักษาง่ายอยู่บ่
มันก็บ่ง่ายปานใดครับ การบงกันอันนี้แหละครับนะ
โอ้ศัตรูเพิ่นคือบงเนาะ
ครับ
ศัตรูคือบง ครับผมก็จะถ่ายรอบๆบริเวณให้ดูนะครับมะเขือเพิ่นก็ยังหลายอยู่เด้อครับเด้ออันนี้ ได้จักลังแล้วมื้อนี้
โอ้เพิ่งได้ลังกว่าๆนึงเพิ่งมาเมื่อกี้นี้
ลัง อ๋อ ครับทางโน้นก็ใช่นะครับสวนมะเขือเทศนะครับแต่ว่า เป็นคนละเจ้าของนะครับ เดี๋ยวไปชมทางโน้นอีกนะครับ ครับทางโน้นก็เป็น อีกเจ้าของหนึ่งนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับสำหรับมะเขือเทศนะครับ บ้านผมว่ามะเขือคือเด้อครับเด้ออันนี้ ครับ นี่ผมก็ได้4ลังแล้วนะครับ เป็นมะเขือ สุกนะครับมะเขือแดงนะครับ ได้4ลังนะครับ มะเขือเทศนะครับแต่ภาษาผู้ไทยบ้านผมว่ามะเขือเครือนะครับ ครับกระดกเด้อครับเด้อมะเขือเพิ่นนี่กระดกขนาดครับเอ้ยผู้ ครับ ครับตอนนี้ผมก็ ถ่ายย้อนแสงบ้างนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับตอนนี้เพิ่นก็เก็บมะเขือเขียวมาแล้วครับ เพิ่นก็มานำมาเทใส่ลังนะครับ โอ้เพิ่นที่ลังเพิ่นอยู่ดนรถนะครับผู้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ